ฉันชื่อนัตสึกิ นานามิ ชื่อเล่นของฉันคือ โต๊ะโตะ ฉันเป็นลูกครึ่งไทย ญี่ปุ่น ฉันมักจะอยู่ที่โรงเรียนคนเดียว กินข้าวคนเดียว ปล่อยให้เวลาผ่านไปจนหมดวัน ฉันไม่มีเพื่อนเลยสักคนเดียว แต่ว่าตัวฉันเองก็พอใจที่ใช้ชีวิตแบบนี้ จนกระทั่งมีคนคนหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนโลกของฉัน
วันพุธเราเรียน
เฮ้ยขยะทั้งหมดเลยเก็บไปดิ เจมส์เอาไปเป็นไง เอานี่แล้วคนอื่นหายไปไหนหมดอ่ะ
กลับบ้านแล้ว
อ้าวแกก็ทำคนเดียวนี่นะ นี่เดี๋ยวเราช่วย
ไม่ต้องอ่ะ
เถอะนะ นี่เดี๋ยวเราช่วย
ปิดไฟด้วยแล้วกัน
โอเค เออ นี่เธอมีปัญหาอะไรอ่ะ เราช่วยได้นะ เออ แล้วตกลงแกมีปัญหาอะไรเหรอ
ก็ เราอ่ะ เป็นคนเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งอยู่กับใครก็ไม่ค่อยได้อ่ะ
แล้วแบบ คนในห้องไม่มาสนใจแกเลยเหรอ
ก็ตอนที่เราเข้ามาแรกๆอ่ะ พวกนั้นก็ พยายามนะ พยายามเข้าหาแต่แบบนิสัยเรามัน ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง เป็นคน ชอบอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ละมั้งเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้อะพวกนั้นก็เลยเลิกพยายามไปแล้วอะ
แล้วเคยไปปรึกษากับครูเรื่องนี้มั้งไหม
ไม่อะ รู้สึกมันยุ่งยาก ให้มันเป็นอย่างนี้เถอะ
แล้วแกจะอยู่อย่างนี้ไปอีกสามปีนี่นะ
ก็ให้ทำไงอะ จะปีแล้วนี่ เดี๋ยวก็ โอเค ที่จริงแกไม่ต้องมาสนใจเราก็ได้นะ ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เถอะเราชินแล้วอะ แกก็ กลับไปอยู่กับเพื่อนแก อย่ามาสนใจเราเลย มันไม่มีประโยชน์อะไปหาอะไรทำให้มันมีประโยชน์กว่านี้เถอะ
ไม่ได้จริงๆว่ะ คือแบบอย่างน้อยๆอ่ะถึงเราจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะ แต่แกก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งในห้องเรานะเว้ย เราปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้หรอก เออ ว่าแต่พรุ่งนี้แกว่างปะ
ก็ว่าง
งั้น ว่างใช่ปะ งั้นพรุ่งนี้สิบโมงเจอกันไอเคิร์ฟนะเว้ย
ฮะ สิบโมงแอดเคิร์ฟ
เออว่าแต่วันนี้แกมารอใครเนี่ย
ก็ ก็รอแฟน
ฮะ
แฟนแม่
อ๋อ เราก็ตกใจหมดเนี่ย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
เออเออ พ่อเรามาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเราไปก่อนนะเว้ยเจอกันพรุ่งนี้นะบาย
เดี๋ยวดิ เฮ้ยว่าไง
อ้าว
มองอะไร
เฮ้ยโทษโทษโทษมึง วันนี้มึงแบบ แต่งตัวดีว่ะ
ขอบใจ
เออไปกันยัง
ปะ ไปไหนเนี่ย
เออน่า
เอาดีๆไปไหน
เออเดินไปเถอะน่า เออว่าแต่ แกที่บ้านเลี้ยงแมวปะ
ก็ไม่นะ
ชอบแมวปะ
ก็โอเคอะ เร็วที่ไหน
เนี่ยถึงละ
อะไรเนี่ย
คาเฟ่แมว
ปะ
แกกินอะไรเปล่า
กินอะไรก็ได้อะ
อืมแล้วแกชอบกินอะไรอ่ะ
ก็ ไม่รู้ไม่เคยมากิน
อืม อย่างนั้นให้เลือกกาแฟเย็นชาเย็นหรือโกโก้
อะไรก็ได้สั่งมาเลยไม่เคยกิน
อืม งั้นโกโก้สองครับ เฮ้ยว่าไงมั่ง
อ่า ก็ดีอ่ะวันนี้สนุกดี ได้ไปเที่ยวหลายที่เลยยังไม่เคยได้ไปเลย
ระหว่างปลากับนกชอบอะไร
ปลากับนกเหรอ ชอบนก
อ่ะแล้วแมวอ่ะ
อ่ะงั้นชอบแมวแล้วกัน
อ่ะตกลงชอบแมวหรือชอบนก
ชอบแมว
หลายใจนะเราเนี่ย
อะไรก็นี่ไงเลือกคนเลือกอันเดียวแล้วนี่ไง
อืมจ้าจ้า แล้วแบบแกว่าตอนเนี้ยแกสามารถเข้าสังคมกับที่โรงเรียนได้ยังวะ
ยากอ่ะมันก็ยากอยู่ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้มีหลายคนที่คิดแบบ นายอ่ะ
แต่เราว่ามีคนหนึ่งอ่ะที่โรงเรียนสามารถเข้าใจแกได้นะเว้ย
ใครอ่ะ
เราไง
เออแล้วเมื่อกี้ไปไหนมา
ซื้ออาหารนกมาจะไปเล่นปะล่ะ
ปะ
ไปไปไป เร็ว
กูกลัว
มึงกลัวนกไง
มึงเป็นไอ้วันเหรอ
ไม่ได้กลัวนกขนาดนั้นแบบ
มันจะ
เฮ้ยแก เดี๋ยวตอนประมาณห้าโมงอ่ะมันมีถนนคนเดินอ่ะแกจะอยู่เที่ยวต่อปะเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ตรงหน้านี่เลย
อ๋อ วันนี้คงไม่ได้แล้วอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ รีบกลับบ้าน ก็ยังไงก็ วันนี้ขอบคุณมากนะ ส่งตรงนี้ก็พอแล้วแหละ
โอเคโอเค
อืมเจอกันวันจันทร์นะ
บายบาย ได้ได้ได้
บาย
เออทำงานอะไรอยู่เนี่ย
ทำงานอ่ะ มีอะไรเหรอ
เออเราไปถามเพื่อนมาแล้วนะว่าทำไม เพื่อนถึงไม่มายอมคุยกับแกอะ
แล้วเขาว่ากันไงกันบ้าง
เขาก็พูดประมาณว่าแบบ เห็นแกเป็นลูกครึ่งเขาก็คิดว่าแกอะพูดได้แต่ภาษาอังกฤษกับญี่ปุ่นอ่ะ แล้วก็แบบ พวกเขาก็เหมือนกลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษกับแกอ่ะก็เลยไม่พูดกันเงี้ย เอางี้ดีกว่าอย่าเราเรียกเพื่อนมาลองมาคุยดูป่ะล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงมึงมึงมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ทำไมเหรอ
เออแกรู้ป่ะว่าเนี่ยพูดภาษาไทยได้นะเว้ย
จริงอ่ะเฮ้ย
อืม
เฮ้ยงั้นไปไปเล่นด้วยกันไหมอ่ะ
ไปเถอะ
ไปก็ได้
ไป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 
แก กลับบ้านด้วยกันเปล่า ก็ไปกับไอเนี่ย
เฮ้ย พอดีเรา ลืมดินสออ่ะฝากเพื่อนแกก่อนเลยก็ได้
ก็เดินไปเอาก็ได้
เฮ้ยเพื่อนแกเถอะ
ไปด้วยกันแก ไปก็ได้บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย เอองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ
พอดีพรุ่งนี้เราไม่ได้มาโรงเรียนแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะลาป่วยลากิจเหรอ
เออเราต้องย้ายโรงเรียนแล้วอ่ะ พอดีแบบ พ่อเราต้องไปทำธุระที่อื่นอ่ะ เราเลยต้องย้ายโรงเรียนด้วยอ่ะ แบบเราไม่ต้องเราไม่ได้มาโรงเรียนนี้แล้วอ่ะ
อืม เฮ้ย ขอบคุณนะ ทุกอย่างเลยจริงๆถ้าไม่มีแกอะ วันนี้ก็เราก็คง ไม่เป็นอย่างนี้หรอก ขอบคุณนะ
ไปเจอกันนะเว้ย
ああこのまま僕たちの声が
ในตอนนี้น่ะฉันสามารถยิ้มหัวเราะไปกับเพื่อนๆในห้องได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงก็ตามฉันก็ยังมีเพื่อนๆคอยอยู่ข้างๆ แต่ว่าสิ่งที่ฉันอยากได้มากที่สุดในตอนนี้คือการให้เธอกลับมา กลับมาในห้องเรียนนี้ ฉันอยากเที่ยวเล่นกับเธอให้มากกว่านี้ ฉันอยากให้เธอได้เห็นตอนที่ฉันมีความสุขกับสิ่งที่เธอทำให้ฉันถึงแม้ว่าสักวันเธออาจจะลืมฉันก็ตาม แต่ยังไงก็ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ ให้ฉันได้มีเพื่อน ขอบคุณจริงๆนะ
その言葉の目をもう見れなくなったのは一体いつからだろうか何故だろうか。雨の止むまさにその
ครูคะ
ฮะ
สรุปนายชินวิทย์ชื่อเล่นเขาชื่ออะไรอะคะ
อ๋อนายชินวิทย์เหรอ อูฟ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 ูโอเนโทยมวยมวยโอมิโอมิโอซาส
จะมีใจใดใครได้ต้องการ I need somebody love มันตู้มา
วิดีโอ
เอาเวลาไปเล่นเกม
ทำไม
เดินเดินผ่านฉากอะไรนี่ ใส่หมด
ไม่เดินออกอ่ะ
ครูคะ
ฮะ
สรุปนายชินวิทย์ชื่อเล่นเขาชื่ออะไรอะคะ
อ๋อนายชินวิทย์เหรอ อูฟูฟูฟูโอเนโทยโทยโทยโอมิโอมิโอซาส
เอาไป
มันจะทำได้ไงวะ
จะดีเรื่องงานจริงอ่ะ
เฮ้ยเลนเป็นรอยเช็ดด้วยนะ
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
คิดผีอะไรไม่น่ากลัว ผี ผิด
ผีอะไร
ผีไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน